สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องบ่าวเอคนขี้โม้นะครับเมื่อนี้สร้างเฟรมผุนยืนอยู่ผุนบ่มาของกองน้ำมูเลยครับได้ยินเสียงแต่เศร้าๆพี่น้อง เปิดปุ๊บผมแต่เศร้าๆพุ่นน่ะเลยได้ยินเลยยางมาเบิ่ง ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้สำหรับคลิปนี้ครับตัวนี้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจจังใดก็ ติดตามกันเบิ่งครับไป มาไปสร้าง อ่าครับ อันนี้ก็คือตู้ล่าสุดของสร้างเฟรมนะครับ ที่ลูกค้าสั่งมา ลูกค้าสั่งไหนครับสร้างเฟรม
ลูกค้าหนองคายครับผม
อ๋อลูกค้าจากหนองคายนะครับ
แม่นครับ
เตรียมรับของได้เลยนะครับสร้างเฟรมตอนนี้ก็คือเหลือเฉพาะอะคริลิกข้างหลัง
แม่นครับ ตอนนี้ตู้ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับรออะคริลิกหลังมาส่งอย่างเดียวครับ
รออะคริลิกหลังอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือ ภาพข้างหลังนะครับ อาบานี้ผมก็ใหญ่สร้างเฟรมนะครับ บอกว่ามันมีจังใดมันเป็นจังใดแน่นะครับเนาะสเปคใดนะครับเอาสร้างเฟรมเชิญเลยครับ
ตัวนี้เป็นตู้แปดนิ้วเดียวนะครับผม
นิ้วเดียว
ดอก sub ที่ใส่เป็นดอก ดี เอ็ม ครับ แม่เหล็กสองสันโค้งรอหวยคูครับผม
อ่าครับ
ครับผม แอมครับลักนี่เป็น เอส ที สองหนึ่งครับครับกลางแหลม สี่ร้อย วัตต์ ส่วนดอก sub
ทางนี้
ดอก sub สีใส่เป็น
เอาทางนี้
เป็น sub แยกนะครับ แซด เค สามศูนย์ศูนย์สอง ครับผม หกร้อย วัตต์ครับ step up ดันไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ครับผม ตัวนี้ไฟสองระบบครับ มี switching แล้วก็มีแบตครับผม
นะครับอันนี้แบตนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีไฟบ้าน อ่า
ใส่ได้ทั้งแบตทั้งไฟบ้านครับ ตู้นี้ครับผม มีคาราโอเกะร้องเพลงสงกรานต์พร้อมนะครับใบนี้
อืม นะครับ นี่ระบบร้องเพลง
ครับผม
<laughs>
อุปกรณ์ในตู้ขาวๆมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง รูปลักษณ์ข้างหน้าตู้กันบ้างครับผม
โอเค
นี่ครับผม อันนี้เป็นหน้าตาหน้าตู้เนาะครับ
อันอันนี้คือหน้าตู้นะครับ
ครับผมสีได้เป็นกลางสี่นิ้วสี่ดอกครับ
ครับ
แล้วก็เสียงแหลมสองนิ้ว เอช เค สองดอกครับผม ครับผม ตู้ที่ใหญ่ครับ ดอก ดีม
อ่ะตัวนี้นี่ราคาอะไรไปไหนครับสร้าง
ตัวนี้ลูกค้าให้งบมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
ครับผม ถ้าบ่เอาอะคริลิกหลัง ราคาสิเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
เหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เลยครับ
ตัวนี้ลูกค้าจากจังหวัดหนองคายนะครับ ลูกค้าสั่งมาอยากได้แปดนิ้วเดียวครับผม ผมก็จัดสเปคไปให้เรียบร้อยแล้วครับ ราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับผมในนี่สเปคพันวัตต์ด้วยครับ ดอกดีมแรงๆครับผม
ดอกเรียมแรงๆเราคาราโอเกะได้พอป่ะท่าน
ครับผม ใบนี้มีคาราโอเกะครับ
มีคาราโอเกะพอครับใกล้สงกรานต์แล้วพี่น้อง
ว่าต้อง ว่าต้องยานแบตเบิร์ดครับ แบตเบิร์ดใส่ไฟบ้านต่อได้เลยครับ ตัวนี้สองระบบ ไฟบ้านคาราโอเกะ แล้วก็ไฟแบตครับผม
ตอนตอนที่เขาใส่ไฟบ้านชาร์จไปน้ำเลยบ่
ตอนใส่ไฟบ้านชาร์จไปน้ำได้ครับพี่
อ๋อตอนนี้ตอนเขาเสียไฟบ้านเล่นร้องเพลงนะครับเขาก็จะชาร์จไปในตู้เลยนะครับชาร์จแบตไปในตู้เลย
แม่นครับเพราะว่า ครับผม เพราะว่า
ผมบอกถือว่านี่
คือครับผมเพราะว่าถ้าเขาใส่ไฟบ้านเขาสิสับสวิตช์มาเป็นตัวใส่ไฟบ้านมันสิบ่เกี่ยวกับแบต
โอ้ถือถือถือ อ่า
เขาสามารถชาร์จแบตไว้ได้
โอเคโอเค
ครับผม
ชาร์จพร้อมเรียนไปพร้อมนะครับ
ครับ
ตู้ใบนี้ราคา
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท โอ้สเปคนี่หาบ่ได้แล้วครับ ราคานี่ครับถูกที่สุดแล้วครับ
ครับ
ถูกมากๆเลยครับตัวนี้เนาะ พี่น้อง อันนี้เป็นของไอ้พี่น้องเฮาทางหนองคายนะครับ ทางจังหวัดหนองคายเตรียมรับได้เลยครับ ตอนนี้ก็คือรอเฉพาะแผ่นอะคริลิก
แม่นครับผม
เนาะ เนาะผู้ใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาทางช่องบ่าวเอคนขี้โม้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรหาช่างเฟรมโดยตรงเลย โดยที่ โอ้ย
เบอร์
มาที่
เบอร์โทรครับผม ศูนย์หกสามเก้าห้าหกเจ็ดเจ็ดสองศูนย์ครับผม
ครับผม ศูนย์หกสาม เก้าห้าหก เจ็ดเจ็ดสองศูนย์เนาะพี่น้องสามารถทักมาถามช่างเฟรมก็ได้นะครับ
ครับผม
หรือว่าโทรมาสอบถามมังกรนะครับ สนใจจังใดก็จังคุยกันนะครับ เรื่องราคาเรื่องสเปคเรื่องหยังเขาก็สามารถถามช่างเฟรมก่อนได้นะครับเนาะ อ่ะพี่น้องบาดนี้ ไป test เสียงบ่สร้าง
ฟังเสียงตัวครับอันนี้
ฟังเสียงไปกันเลยครับพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้องประทับใจไหมครับเสียงครับ อ่าวันนี้ก็ที่ให้สร้างนะครับ บอกราคาอีกเที่ยนึงนะครับ สเปคอีกเที่ยนึงนะครับ อาสร้าง
ครับผม สเปคใบนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับผมสำหรับสเปคนี้นะครับ แต่ว่าแปดนิ้วเดียวนี่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยบาทครับผม อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าบ่แม่นสเปคนี้เด้ แต่ก็เสียงดีขึ้นบ่แพ้กันครับ
อ่าอันอันนี้คือจัดเต็มนะครับ
อันนี้คือเต็มระบบครับตัวนี้ครับ
เต็มระบบนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสร้างเฟรมได้นะครับ ฝากฝากที่อยู่ติดต่ออีกเที่ยนึงนะครับ อยู่ที่
ครับผม เบอร์โทร ศูนย์หกสาม เก้าห้าหก เจ็ดเจ็ดสองศูนย์ ครับผม หรือสิเป็นสองทางแอปฝากเลยนะครับ รักชาติยืนตรงครับผม
ครับผมเนาะผ
ครับ
ู้ใดสนใจใดก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องก่อนได้เนาะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ผู้ใดที่ รักบ่าวเอคนขี้โม้กับสร้างเฟรมก็สามารถสนับสนุนกันได้ทางช่องบ่าวเอคนขี้โม้นะครับ
ครับผม
หรือว่าแอปฟ้าของ อ่าสร้างเฟรมนะครับรักชาติยืนตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
ครับ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์นำนี้นะครับ
ครับผม
ทางช่องบ่าวเอคนขี้โม้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ